สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่สอนการลงทะเบียนแล้วก็สร้างตัวละครแนะนำตัวละครไปนะครับ วันนี้ ไคแม็กจุดสำคัญเลยคือเซิร์ฟนี้นะครับ มีบอทอยู่ในเกมนะฮะไม่ต้องโหลด ต้องใช้คำสั่งบอทนะฮะ ผมจะสอนการใช้บอทเบื้องต้นให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้พูด คำสั่งทั้งหมดไม่ได้พูดนะฮะ จะใช้คำสั่งที่ผมใช้ประจำแล้วกันนะผมใช้ประจำแล้วกันอ่ะ เหมือนเดิมตัวละครตัวเดิมก็คือตัวไนท์นี่เองนะฮะ เอาเกมเลยเมื่อวานสร้างไว้ KN01 นะฮะ และเซิร์ฟนี้จะต่างจากเซิร์ฟอื่นนะฮะจะต่างจากเซิร์ฟอื่นก็คือบอทเนี่ยเราไม่ต้องโหลด เราไม่ต้องไปโหลดเดี๋ยวผมจะเอาหน้าต่างนี้ไว้ตรงกลางนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปโหลดเพราะว่า มันใช้คำสั่งใช้บอทในเกมเลยนะครับปกติเราจะต้องหาโหลดใช่ไหม กดตัว R ก่อนครับตัว R ให้มันวิ่งตัว R นะ ถ้าเราไม่กดตัว R มันจะเดินนะ กด R เดินกดอีกครั้งนึงก็จะเป็นวิ่งนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ กดตัว R กดตัว V เพื่อให้ Auto Attack นี่ฮะ Auto Attack ก็กดไว้งั้นแหละฮะปกติเกมนี้ก็จะเป็น Auto Attack นะ แล้วก็ไปหน้าเมืองเลย พอมาถึงสร้างตัวละครพอเข้ามาในเมืองนะครับตอนนี้เวล1เนี่ยเวล1อันดับแรกเลยก็คือพิมพ์คำว่า GB J E B E ฮะ ตัวเล็กนะ J E B E G B นี่ฮะ อันนี้เป็นช่องกระซิบนะครับ ช่องกระซิบกระซิบหาเพื่อนก็ได้ช่องนี้นะสมมุติว่าจะพิมพ์หาเพื่อนที่ชื่อว่า KN002 ก็พิมพ์ KN002 สามารถกระซิบมาได้อันนี้เป็นช่องแชทนะครับ ช่องแชทเราแชทกับเพื่อนได้นะฮะปกติแล้วช่องนี้ก็เป็นช่องแชทธรรมดาครับนะช่องแชทธรรมดาอย่างเงี้ย คุยกันนะครับสวัสดี เป็นพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ สวัสดี <laughs> สวัสดี สวัสดีเนี่ยนะโอเคปกติจะเป็นช่องแชทแบบนี้นะฮะถ้ากระซิบหาใครสักคนหนึ่งก็ผมไม่รู้จะกระซิบหาใครเนาะไม่รู้ใครออนว่ากระซิบหา GB แหละ ถือว่า GB เป็น Auto Bot แล้วกันนะเป็น Auto Bot เป็น จาวิทเป็น robot เป็น robot ที่เราจะกระซิบหาเขาแล้วกันนะครับเขาคอยรับคำสั่งเราว่า จะให้ทำอะไรบ้างก่อนอื่นเราก็ตั้งค่าก่อนเลยครับ ตั้งค่าให้มันตี auto ก็ได้ ก็ใช้คำสั่งนี้ครับ bot file Auto นะฮะ แบบนี้พิมพ์แบบนี้ฮะ bot fire auto ฮะเว้นวรรคหนึ่งครั้งเว้นวรรคหนึ่งครั้งฮะเว้นวรรคตรงนี้หนึ่งครั้ง bot fire auto นะฮะ เห็นใช่ไหมชัดเนาะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำสั่งไว้ใต้คลิปนะครับ อาจจะพิมพ์คำสั่งไว้ใต้คลิปที่เราจะใช้ประจำนะครับแล้วก็จะเอาลิงก์ Discord เพื่อเข้ามาในกลุ่มเพื่อดู ว่าบอทมันมีคำสั่งอีกมากมายเลยนะครับ เอาที่จำเป็นก่อนเนาะก็เราก็กด enter ไปนะฮะทีนี้บอทมันก็ fire auto แล้วคือมันก็จะเดินตีมอนทั่ว map เลยแต่มันก็ตีได้เฉพาะในบริเวณนี้นะครับเพราะเซิร์ฟนี้เนี่ยมอนจะเกิดไวมากนะครับก็ตั้งค่าให้ monster เกิดไวมากๆเราไม่ได้เดินหรอกครับตีตายปุ๊บมันก็เกิดอีกประมาณ2วิหรือ3วิก็เกิดเลยครับประมาณนี้ อีกที่สำคัญเลยก็คือบอทเก็บของนะ bot loot go อ่ะสำคัญเลยฮะ นี่ สำคัญมาก bot loot go เก็บของก่อนเลย หลายคนบอกว่าเอ้ยผม มาเกิดมาครับเกิดมาไม่มีตังค์สักบาทจะ warp ไปหาเพื่อนที่เมืองซอก็ warp ไม่ได้นะครับหรือว่าสร้างมา2ตัวมิโกะอยู่เมืองซอนะก็ไปหามิโกะไม่ได้นะครับก็ปล่อยกันคนละเมืองก่อนเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันนะ ฮะ bot loot go โอเคนะครับถ้าเป็น knight นะฮะถ้าเป็น knight แล้วก็จะ attack ให้มันตีธรรมดานะ knight ตีธรรมดาก็พอฮะ bot เพราะมันไม่มี skill ติดตัวมา bot attack normal นะ normal นี่ bot attack normal คือการให้มันตีธรรมดา นะครับผม bot attack normal ต่อไปนี่ก็ attack normal นะครับ แล้วก็ bot SP สัก50ก่อนเริ่มแรกนะครับ SP 50 คืออะไรคือ ถ้ามันเลือดนะครับเลือด SP เราต่ำกว่า 50% นะฮะมันจะกดยาให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ กดเลยบอท SP 50 เห็นไหมมันก็จะบอกว่า นี่ครับ คุณเลือกนะครับบอท auto HP poison เมื่อ 50% เมื่อน้อยก็น้อยกว่า 50% ก็คือมันจะกดยาเมื่อต่ำกว่า 50% นั่นเองครับ เนี่ยกดยาสีแดงเนี่ยกดยาสีแดงเนี่ย เราเกิดมาเราจะมียาติดตัวมาทั้งหมดนะครับ300 ขวดนะครับอันนี้ขวดอันนี้100 ขวดนะ100 ขวดต่อ1ชิ้นนะครับ100/100มีมานานะครับ100 ขวดนะครับเกิดมาเพราะ Knight จะได้ยา3 ขวดแต่ถ้าเป็นซอจะได้ยา2มานา2นะครับ เลส2มานา2นั่นแหละ โอเค MP ดีกว่า bot MP ก็คือ mana กด mana เท่าไหร่ดี mana เนี่ยผมคิดว่า น่าสัก 10% นะพอละ เมื่อต่ำกว่า 10% ให้กดมันจะได้คุ้มฮะมันจะได้คุ้มที่เราจะใช้ mana นะเนี่ย mana เราตั้งสัก MP สัก 10% ก็พอละนะครับใช้คำสั่งคำว่า bot MP 10นะฮะ โอเคครับ root go เรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยพื้นฐานก็เท่านี้ครับ ก็เท่านี้แหละแล้วก็ไปตีเลย เข้าไป bot start นี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย นะฮะเดี๋ยวผมต้องกด bot start ก่อนเดี๋ยวจะตายนะมันตีก่อนเลย ตีแล้วเห็นไหมผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันตีละ เมื่อกี้ใช้คำว่า bot start นี่นะครับ S T A R T นี่ พิมพ์คำว่า bot start มันก็จะเริ่ม start เลยครับ มันก็จะตีไปเองเรื่อยๆตีไปเองเรื่อยๆครับ มาถึงคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่ เราขี้เกียจกด status เอง นะฮะ พอเราจะกด con ใช่ไหมเริ่มแรกเรากด dex สักหน่อยเพื่อให้มันแข็งแรงหน่อยครับ แล้วก็ใส่ dex เข้าไปสัก100นะ จริงๆเราต้องใส่ strength ก่อนนะเพราะว่า strength เราจะใช้เผื่อใครจะใส่ดาบเวทนะถ้า bot strength 100 str 100นี่ bot dex 100พิมพ์อย่างนี้เลยครับเนี่ยพิมพ์อย่างนี้เลย เมื่อกี้ bot strength ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมพิมพ์ bot strength นี่ฮะ100มันก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะกดอัตโนมัติให้100เมื่อมีค่ากิที่เพียงพอนะฮะ ค่ากิคือค่ากิตัวนี้นะครับ เก็บค่ากิตัวนี้เพื่อมากด status นะฮะ กิตัวนี้เนี่ย นี่ฮะกิตัวนี้ เราจะได้จากค่ากิตัวนี้จากการตีมอนนะฮะมีค่ากิมีค่า EXP เห็นไหม EXP ได้450กิได้ทั้งหมด 1,500 เห็นไหมฮะตัวเมื่อกี้ นี่ 1,900 เห็นไหม เราจะใช้ค่ากิตัวนี้มากดค่า status ซึ่งบอทถ้าเราพิมพ์คำสั่งตัวนี้ไว้นะครับ bot dex 100เนี่ยมันจะกดให้เราอัตโนมัติเมื่อมีค่ากิที่เพียงพอปึ๊บ เห็นไหม strength มันกดไปเองครับดูตรงนี้ดูสังเกตตรงนี้ครับ จากเนี่ยจาก49 49 30 30แล้วครับ30แล้ว หรือว่าเราอยากจะมีเลือดให้ดีๆตั้งแต่ก็ bot con ก็ได้ครับ bot con ถึงว่า con ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นเกมข่านเนี่ย จะให้ความสำคัญกับการกด con มากๆก็คือการดองเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เนี่ย con เนี่ยมันถ้าตั้งแต่เวล1เนี่ยคนที่มี con เยอะกว่าครับเวลาเราอัพเราจะเลือดเยอะมากกว่าเพื่อนซึ่ง หมายถึงอะไรหมายถึงว่าต่อให้เวลเท่ากันเลือดเราก็จะไม่เท่ากันนะเลือดเยอะคืออะไรเลือดเยอะก็จะถึกกว่าคนอื่นฮะ เราก็จะถึกเราก็จะตายเวลา guild war เวลาตีกิลอย่างเงี้ยเราก็จะตายยากกว่าคนอื่นประมาณนั้นครับเขาก็เลยดองกัน แล้วก็เกมนี้เนี่ยเวลาเราตายเนี่ยเราจะไม่เสียค่ากิไง เวลาเราตายนะเราจะไม่เสียค่ากิ เราจะเสียแต่ค่า EXP นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะกด con ไปเวลา bot stop นะครับ bot stop ก็ bot ให้ bot หยุดนะฮะถ้าไม่ bot หยุดไม่ได้นะเดินไม่ได้นะ เนี่ยเราจะเดินกลับเมืองพี่ผมปล่อย bot อยู่ผมเดินกลับเมืองไม่ได้ครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยผมจะทำยังไงก็ bot stop นะครับ bot stop นี่ bot stop อย่างนี้ครับ ใช้คำว่า bot stop กับ bot start นะเริ่มคือสตาร์ทครับ จบก็คือ bot stop ก็กดไปปุ๊บ stop หยุดละ ตอนนี้หยุดแล้วครับ bot หยุดแล้วเรียบร้อย อธิบายให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ค่า strength เนี่ยจะทำให้ Knight ตีแรงขึ้นนะครับ ค่า Dex เนี่ยจะทำให้เราป้องกันนะครับป้องกันเยอะขึ้นค่า Con เนี่ยจะทำให้เลือดเราเยอะขึ้นนะครับส่วนค่า Int เนี่ยทำให้ mana เราเยอะขึ้นจะเหมาะกับสายพวก support แต่ Knight ก็สำคัญนะเพราะว่า Knight มันใช้ mana เยอะเหมือนกันในการตี triple attack นะครับเดี๋ยวมาสอนกันทีนึงกันเนาะ ค่า Vit เนี่ยครับจะทำให้เวทแรงขึ้นพวก Bomb Ash นะครับพวก Necromancer พวกซอจะตีแรงยิงแรงขึ้นประมาณนี้ครับค่าชาเนี่ย เขาไม่ค่อยกดกันนะครับเขาจะกดตามที่ใส่ของนะค่าชาเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก สมาชิกกิลนะฮะถ้ากดชาเยอะก็กิลจะเยอะขึ้นเหมาะกับหัวกิลจะกดชาเยอะหน่อยเพราะว่าค่าชาเยอะก็รับสมาชิกได้เยอะประมาณนี้ครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะค่าชาโอเคก็ค่าชากดตาม status ก็พอตามที่เราจะใส่ของก็พอนะครับ <coughs> เนี่ยเวลาเราตายเราเสียแต่ค่า EXP เดี๋ยวจะมา อธิบายเรื่องการดองทีหลังเขาจะดองเวลกันจะเก็บแต่ค่ากิแล้วก็ไปเดินตายเดินตายเอามากดค่า con ค่า status กันนะครับ เป็นประโยชน์ในเรื่องของการหาของเวลน้อยๆด้วยครับประมาณนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลัง คลิปนี้คลิปเฉพาะบอทแล้วกันเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ตายก็กลับเมืองโอเคครับ บอทซื้อของนะครับเราต้องพิมพ์หาโกบิแบบนี้ครับ โกบิ มือบังอีก บอทซื้อของนะเผื่อแบบเราไม่ต้องกลับมาร้านค้านะปกติถ้าเราจะซื้อของเราต้องกลับมาร้านค้าใช่ไหมเนี่ยนะฮะ เนี่ยโกบิ โกบินะครับตอนนี้ตัวนี้น่าจะไม่มีตังค์ตังค์จะมีแค่118 บาท ถ้าได้ตังค์200แล้วจะก็ไปย้ายเมืองได้ผมลืมบอกไปว่า ทำไมเราต้องเก็บตังค์ก่อนเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันเก็บของมาแล้ว ขายของยัดร้านเนี่ยมันจะไม่ได้ตังค์นะครับมันจะไม่ได้ตังค์ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ให้ดูแล้วกันตัวนี้มันจะมีตังค์อยู่โอเค อย่างเราจะซื้อยา นะครับเดี๋ยวผมจะใส่คำสั่งไว้ใต้คลิปนะฮะว่าจะมีคำสั่งอะไรบ้างเราพิมพ์คำว่าโกบิก่อน นี่โกบิ จาก GB นะไม่ใช่ GB นะฮะ GB คือคำสั่งบอทนะ GB เนี่ยเป็นการตี monster เป็นการ ใส่คำสั่งในการฟาร์มนะแต่ถ้าจะซื้อของจะพิมพ์คำว่าโกบินะครับโกบิ อ่ะเราจะซื้อยาก็1เลสสมมตินะซื้อยา1เลสแค่นี้แหละปุ๊บมาแล้วเห็นไหม1เลสมาแล้ว นี่1เลสเรามาแล้วแค่นี้เอง เราไม่ต้องไปซื้อที่ NPC นะครับปกติเราต้องวิ่งไปซื้อที่ NPC ใช่ไหมเราซื้อ1เลสเลย สบายไหมแต่ มันจะแพงกว่าครับ ปกติในร้านค้า มันจะแค่ประมาณ 5,000 แต่เราซื้อจากโกบีเนี่ยประมาณ 8,000 ซึ่ง มันแพงกว่าประมาณ 30% เลยนะ 20-30% ในประมาณนี้นะครับ แต่แพงกว่าแต่สบายกว่าประมาณนี้นะครับก็ถือว่าความสมดุลเนาะถ้าคุณขี้เกียจวิ่งมา NPC คุณก็ซื้อยาเองนะครับซื้อยาแบบ กดพิมพ์เอาก็ได้นะครับ นะถ้าเป็นมานาก็1 blue 1 blue BLUE นะครับ นี่1 blue มาได้ไหมเนี่ยมาแล้ว1 blue นะครับ เราจะได้ยา 50/50 เลยนะ มานา 50/50 เลย นะ1 blue นี่ นะโกบีก็บอกขอบคุณที่อุดหนุนฉันนะครับ ในราคา 8,000 โอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็ผมบอกไว้เป็นแค่เบื้องต้นในการใช้บอทนะครับสำหรับเซิร์ฟ Khanspeedrun นะครับใครที่สนใจหรือว่าใครที่ยังข้องใจก็ทักมาถามพี่ในเพจได้นะครับเพจพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ในคลิปนะครับผม วันนี้เรื่องบอทก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับผม